ต้อนรับสมจิตด้วยนะครับแล้วก็มิสเตอร์ปองครับเชิญครับสวัสดีครับแฟนมวยครับฟังแบบมีสาระกันมาหลายคู่แล้วนะครับครับแบบมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างจากพวกเรานะครับก่อนที่วันเสาร์ที่30ครับนะครับก็จะมีไทยไฟที่นครศรีธรรมราชอีกครั้งหนึ่งด้วยสมจิตจงจจหอครับว่าไปครับคู่นี้ประวัติเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับผมรอเอกสุพิจงยอหอนะครับวันนี้ต้องขอต้อนรับทุกทกท่านนะครับเข้าสู่ในสึ่วันพลันชัยจริงๆครับสุดยอดของคนดูแล้วก็สุดยอดบอจริงๆวันนี้ครับมาดูประวัติทางด้านมุมแดงนะครับนวพลลูกพระอาทิตย์นี่เคยชกกันมากันแล้ว3ามครั้งด้วยกันนะครับแพ้คะแนนสองครั้งแล้วก็นกยกสี่หนึ่งครั้งผลล่าสุดนะฮะ สองไฟหลังนีชนะนกยก4ยุทธการเพชรปะตะอ,อที่จังหวัดอุทัยธานีและแพนนกยก5 0าสิบแสนต่อเอียวเจริญทงภูเก็ตที่มหาสรา,ารคามนะครับชกในพิกัด129ปอนด์เป็นนักชกจากจังหวัดกลสินนะครับอีกหนึ่งนักชกจากจังหวัดกลาสินนะครับเมื่อสักครู่นี่โชคดีครับกลสินเหมือนกันนะครับ <ฮะ S 2> ได้รับการชูมือไป นวพลลูกพระคลิปหรือว่านาวพลพอเพื่อนร่วมสร้างหรือว่านาวพลสิทธิ์ผู้พันตูนะครับคนเดียวกันครับอาอยุ28ปีไปแล้วนะครับส่วนคู่ชกของเขานะครับศักชัยน้อยเอ็มยุเด่นนักชกวัย24ปีครับลูกหลานจากอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชฟอร์มหลังก็มีชนะน้องยกสเหนือธรณีสชัยวิเศษสุขนะครับที่ช่อง7สีครับและก็ เสมอกับยกพรันชัยนะครับที่สนามมวยบางลาหาดปะตองจังหวัดภูเก็ตในไฟล์ล่าสุดที่ผ่านมาครับอย่างที่ผมได้เอ่ยมาครับตั้งแต่ช่วงใบยๆแล้วครับมีรรักแฟนมวยมากันอย่างมากมายอ่ะขอญาติป๊บเดียวครับน้องปองกับน้องสมจิตที่รักทั้งสู้ครับนักมวยที่ชกเรียบร้อยแล้วนะครับไปรับค่าตัวที่ห้องจําหน่ายตัวได้เลยนะครับนักมวยที่ชกเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับไปรรัััับบคค่่่าาาตตววทีหห้้องจนํนยยไดเล เราพูดถึงตั้งแต่แฟนหมัดแฟนมวยมาจัดจองหาที่นั่งตั้งแต่ช่วงบ่ายบ่ายโมงครับตั๋ว300กับ200บาททั้งหมดทั้งมวลได้ร่วมทําบุญกับโรงพยาบาลทุ่งสงด้วยใช่ครับแล้วก็จะมีนําเงินบางส่วนนะครับมอบให้กับเป็นทุนการศึกษานะครับให้กับน้องๆนะครับของโรงเรียนภายในเขตอำเภอทุ่งสงด้วยนะครับวันนี้ยอดเก็บได้เท่าไหร่สามละสามล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทครับอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ สามล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทนะครับนี่คือน้ำใจจากพี่น้องแฟนมวยเพราะว่าเก็บค่าดูนี่สามร้อยกับสองร้อยเท่านั้นเองถูกต้องนะครับเป็นการเก็บตั๋วที่ถูกที่สุดครับสรุปแล้วคู่ละไม่เกินสามสิบบาทท่านเข้าชมในวันนี้แล้วก็ต้องชื่นชมหัวใจหัวใจของแฟนมัดแฟนมวยครับดูด้านซ้ายมือสิครับ,รบผมยืนแล้วต้องถือต้องพิงไว้ฮะเดี๋ยวล่วงมาข้างล่างปีนหน้าถ้าแฟนมัดแฟนมวยเยอะแยะนะฮะเดี๋ยวเราจะขยายไปอีกครับ เราจะขยายจะถึงสอพทอุ่งสงนะฮะไปยืนดูกันชั้นสองชั้นสามได้เลยคร,ครับส่วนด้านซ้ายมืออัศจรรย์นี้ก็จะอยู่บนสังคารนูนเลยฮะแหมชื่นใจจริงๆวันนี้ทุกคนร่วบ,บุญกันนะครับผมนี่ก็คือสามคู่สุดท้ายนะครับแฟนมวยครับสามคู่สุดท้ายอาจย้ำนะครับมวยคู่นี้ชกกันมาแล้วสามครั้งนะครับนวพลชนะน็อกหนึ่งครั้งที่ช่องเจ็ดสี และอีก2ครั้งนะครับนวพลแพ้คะแนนที่ต่างจังหวัดทั้งสองครั้งแล้ววันนี้มาชกที่ทุ่งสงครับหนึ่งในนั้นก็ที่นครศรีธรรมราชนะครับแต่ว่าไม่ใช่ที่นี่ครับวันนี้เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของนวพลคกับที่ทุงสงนครธีธรรมราชนั่นแหละครับนี่อดีตแชมป์รุ่น130ปอนด์ลุมพินีกับกางเกงสีแดงเมื่อสักครู่เสียแขกถอดมงคลเองเลยนะครับนับถือศาสนาคริสต์นะครับ นี่เจ้าของสวนยางพาราเจ้าของสวนยูคาความัวแล้วก็ไร่มันนั่นคือธุรกิจของเขาครับแล้วก็โดนานางงามเชียงรายโกงเงินไปด้วยครับต้องชื่นชมครับชกม,มวยแล้วชื่นชมนางงามเชียงรายเหรอครับชื่นชมพูดถึงเรื่องเก็บเงินเก็บ,กบอทองนะทำไร่ทนานาเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของนักมวยครับคือนักมวยเนี่ยนะครับอายุราชาการของนักมวยไม่ต้องรอ60ปีแล้วเสียแล้วเลิกชกนะครับ ประมาณ30 30ต้นต้นก็เลิกโชกแล้วเพราะฉะนั้นในช่วงที่สามารถที่จะเก็บเงินเก็บทองได้ก็ต้องเก็บไว้นะครับ,รบเพราะว่าเราใช้หยดเหงื่อหยาดเลือดของเราเนี่ยมาสู้นะครับเพื่อให้ได้เงินมานะครับแต่มาดูมวยคู่นี้ครับซ้ายกับขวาซ้ายของนภพลครับขวาของศักชัยน้อยวันนี้นะครับนอกจากจะมีแฟนมัดไปมวยมาชมมากมายแล้วจะมียอดมวยหลายหลายคนซึ่งอยู่ณนตรงนี้ด้วย นะครับของขอบคุณครับเจริญทองเกียรติบ้านช่องใช่ครับซึ่งเป็นยอดมวยของจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็คนทุ่งสงด้วยอ่าเรียกว่าสร้างชื่อเสียงให้กับพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชคือสมัยเด็กๆผมอยู่ต่างจังหวัดนี่ก็มีโอกาสได้ดูขลกขลุกลับเจริญทองนำพลนะครับกลับอ่านำขบวนก็มานะวันนี้พูดถึงนำพลนำขบวนก็มาแต่นำพลไม่ได้มานะอ่จะไปหาเขาไหมล่ะครับไม่ไปฮะคิดถึงแต่ไม่ไปฮะยังไม่ว่างครับ ก็จะมีสกัดพรทวีก็จะมาด้วยครับแล้ววันที่30นี้ถ้าจะมีคนหนึ่งที่ชกในการไ่ายไฟด้วยใครฮะคุณจิมมี่ฮะจิมมี่ชวลานะครับแมผู้ใหญ่ใจดีนะครับจะชกกับสมจิตจงจอหอนะครับอุบไว้ก่อนเชื่อว่ารถพยาบาลสองคันคงไม่พอนะครับต้งเตรียมไว้เลยครับแข่งขวาสวยครับของศักชัยน้อยนี่ขายาวๆสวยครับ ต้นๆก็ประมาณนี้แหละครับสายวายกแรกมานี่จะตุบตับตุบตับเอามันเข้าว่าก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าต้องดูชั้นเชิงดูทิศทางลมก่อนครับนะหวยหมดยกที่หนึ่งครับอ่าพักโฆษณาครับคุณสมจิตครับก็ตอนรับทางด้านของท่านพลตำรวจโทสาครทองมุนีด้วยนะครับผู้บัญชาการตำรวจผู้ทอนพัดกาและก็อดีตผู้บัญชาการ ท่องเที่ยวครับวันนี้เราจะเห็นภาพบรรยากาศที่เป็นประวัติศาสตร์จริงๆครับท่านผู้ท่านมีดไหนไม่ทราบครับท่านครับท่านเนี่ยปลาปลบมือให้ท่านหน่อยครับนี่ครับก็เรียกว่าไปแอบซุ่มอยู่ตรงนู้นเองดูใกล้ใกล้วิีฝังจําหวจรักมอยมากๆนะครับชาวต่างถุมชาชาติก็มากันเยอะเลยทีเดียวนะครับก็มาร่วมชมวัในครั้งนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัดก็มากันมากมายนะครับขอบพระคุณจริงๆครับ กิจกรรมอย่างนี้ผมว่าเป็นกิจกรรมที่งานระดับจังหวัดจริงจริงสาราคุณก็ได้นะเนี่ยคุณสมจิตครับก็พอมีสาราบ้าง <โอ S 2> ครับฮ่วยมันบูนสนุกก็ต้องวันนี้ครับเพราะว่ามีอีกสามคู่นะฮะที่ผู้หลักผู้ใหญ่โปรโมเตอร์ชุดเกียรติเพชรนะครับเป็นลูกหลานอยู่นะครับ เลยนะครับว่าวันนี้ต้องยอมรับว่าวงการมวยนี่มาที่นี่กันเยอะมากมีช่อง3ช่อง5ช่อง7และช่องทีสปอร์ตมากันมากมายโดยเฉพาะผู้บรรยายครับโอ้ขนมา2เข่งฮะคืออยู่ด้านหลังมีผู้บรรยายนี่มาต่อคิวภาคปีหน้าด้วยนะครับออ้ยสลับกันมาครับผมนี่นั่งรอจนไข่เหนียวหมดแล้วครับโอ้โหเยอะจริงๆครับคนละคู่2คู่ฮะเพื่อสร้างความสนุกความบันเทิงให้กับทุกท่านครับยกที่2ครับเชื่อว่ายกนี้จะทวีความเข้มข้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นครับ นาอวพลครับแหมสายตรงครับพยายามจะต่อยผ่ากันโอ๊ศอกซ้ายครับน้ํากระจายครับความเข้มข้นเริ่มต้นนะครับยกที่สองครับชอบแรกชอบปะทะอยู่แล้วนะครับแหมเป็นเด็กคิดบวกครับห่างกันกับศักชัยน้อยนี่4ปีนะครับ24กับ28คู่นี้ซ้ายกับขวาใครออกก่อนได้เปรียบแล้วครับดูดูจังหวะใครจะออกแม่นกว่าอ่ะแหม พื้นเวทีอาจจะลื่นหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นพื้นผ้าใบใหม่ครับ <นะ S 1> เราเดินทางมาถึงคู่ที่9แล้วด้วยผ้าใบใหม่ห่โยน้ำเสร็จมันจะลื่นๆหน่อยนะครับรุปร่างโครงสร้างโอ้โหบวกซ้ายครับเสียงดังตับเลยนะครับ,รบถ้าเกิดตุ๊บนี่ล่วงไปแล้วครับแข้งขวาของสักชัยน้อยครับยืนมวยกันใกล้ๆทั้งคู่ ไม่มีจังหวะออกนี่ไม่ออกนะครับออกแล้วต้องโดนครับทั้งคู่ยืนมือนใกล้ๆเหมือนแบบกระบีอยู่ที่ใจนะแต่ผมว่ากระบีไม่ได้อยู่ที่ใจนะอยู่ที่ไหนฮะแต่อยู่ไม่ไกลาจากพังงาโอ้โหเชียบพยายามสืบเท้าก็หาครับนวพลสักใจน้อยง้างขวารอครับแหมหมัดซ้ายนี่หลุดไปเยอะครับแข่งขวาของสักใจน้อยครับ ซ้ายตัดล่างมาขวาสูงเลยครับอุอ้ย,ยแม่ส้นเท้าโดนคำหมอบครับโอ้ลูกนี้เตะผ่านยอดหน้าไปเลยครับข้ามหัวไปเลยโอ้เตะโดนกระจับอ่าไม่ไไมม่่เจตนาครับนักมวยนี้เวท129นี่ออกอาวุธทีนี่หนักหน่วงครับมีความหนักครับมวยวันนี้นี่ไม่มีน็อกเลยนะมีไหมไม่มีฮะยังไม่มีนะไม่มี คู่จริงๆในหัวโคเดก็มีรางวัลติดปลายนวมเกือบทุกคู่เช่นเดียวกันเพราะมวยต่อยสนุกมวยเตะดูดวดขยับนะครับซ้ายตรงครับเล่นเป่าใหญ่ครับขวาป,ปลายปลายเท้าครับที่ขวาครับนวพล ทีมเชียร์ของเอ็มยุทธเด่นก็บอกว่ามือครับมือนี้ต้องกาดต้องไม่ตกนะครับต้องสวมหมวกกันอุย้ยหุกซ้ายแล้วเตะขวาสวยครับสักชัยน้อยมวยทั้งคู่ทรงมวยคล้ายๆกันครับออกอาวุธเหมือนเหมือนกันอโอ้ยต่อยซ้ายจะหุกซ้ายโอย้ไม่น่าพูดเลย โ้โหสับใบบายครับลูกนี้ยังไม่มีน็อกไม่น่าพูดเลยนะว่าพลจะต่อยซ้าย <Shirley. S 2> อขยสักชายน้อยศอกหรือเปล่าสอกซ้ายครับโอ้โ,อโหศอกสั้นกับหมัดเดี๋ยวครับเดี๋ยวมีภาพใช้ได้ชมนะครับโอ้โหเลือดเลือดนี่เลือดสาดเลยนะครับโอ้รอจังหวะรอจังหวะที่จะให้นว่าพลนี่ต่อยซ้ายครับแล้วสอกซ้ายดักสวยง,งามครับดูณผาชานะครับดูครับ ครับที่ขวามาก่อนครับเนี่ยครับตองวกปุ๊บี่ไม่ใครก็ใครแหละครับมัน้ายปังโอ้สอกซ้ายครับแม่สอกซ้ายสบปัดเร็วมากครับสักชัยน้อยเอ็มยุ้เด่นครับเนี่ยครับไม่ได้บอกไปนะคือน้ำมันผลกับทางด้านของสักชัยน้อยเนี่ยมาต่อยมาสามครั้ง หนึ่งครั้งที่นภพลชนะก็คือที่กรุงเทพถูกต้องฮะที่เหลือสองครั้งเป็นไงแพ้ต่างจังหวัดครับแล้วครั้งนี้เรามาต่อที่ทุ่งสงทางจังหวัดเชียงกายอ่าผมบอกตั้งแต่ตอนต้นเลยอาจจะมีรีแมตช์อีกสักครั uh, exactly. ้งไหมในกรุงเทพแม้วีถือว่าโดนสองหนักมากนะเนี่ยครับจังหวะครับเนี่ครับจังหวะชีวิตโอ้โหผมละตกใจกู้กรรมการโดนสองกันขนาดนี้โอ้โห้เลือดครับโอ้มัน